สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกหรือว่าเอาเอากล้องทั้งในขึ้นก้อนหรือเอากล้องนี้ขึ้นก้อนคะ
น้องลงไปรษณีย์ไป ไปช่วยกันช่วยกัน เออ
มันอยู่ในเฮือนก็ได้
ข้างในก็มีกล่อง
ข้างข้างในก็มี
อ่ะกี่กล่องยังไม่ได้นับเลยเด้อ
อ่ะอันน้ำมนต์ไปก่อนเด้อนับไปนับสอง
น้ำมนต์ไปแล้ว อ่ะสอง สามสี่ห้าหก
นับไปเรื่อยๆแล้วกัน
เจ็ดแปดเก้าอ้าว
เก้า
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ไป ช่องมนโอมนะเอาแล้วบอกจะตัวเอาแล้วบอกซื้อ
สิบหกเลยเด้ออ่ะ
เดี๋ยวให้ส่งมา
มันอยู่ในกระเป๋า
อย่านั่งไม่ต้องเดินกันไหมหรือว่ายังไง เดินด้วยเหรอ
ค่ะเราร่วมด้วยช่วยกันนะคะอีซีเพราะว่าฝนก็จะมาแล้วนูน มืดฝนมาแล้วเราต้องช่วยกัน
ของดาด้าสิบเจ็ดสิบแปดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวคอยยืนนับตรงนี้
เออ
สิบเจ็ดสิบแปด สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ดมา
มีเจ็ดกับใคร
นี่กับเสือ
อ่าจะได้รู้จะได้ง่าย
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่ะ
กับน้ำมนต์
กับน้ำมนต์ ยี่สิบสี่แล้ว ยี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดป้าไปบ้านยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด สามสิบสองสามสิบสาม สามสิบสาม สามสี่สามห้าสามหก สามหก
มียามีแบบ
สามหกแล้ว อ่าสามหกแล้วสามเจ็ด สามแปดสามเก้าของน้องน้ำมนต์
อืม
สามสิบเก้ากล่องแล้ว
อ่า
สามเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ สี่สิบสี่แล้ว สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด อันนี้ไม่ใช่อันนี้เซรั่มเนาะ
อืม
อ่า อ่าสี่ เอ่อหนึ่งสี่สิบแปดสี่สิบเก้ากับเซรั่ม หนึ่ง สี่สิบแปดสี่สิบแปด อันนี้แยกก่อนแล้ว
ไม่กลัวเนี่ยกลัวลื่นล้มกับเรื่องอย่างเดียว
แยก แปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าห้าสิบหก
ไม่เดียวเหรอที่เราเนี่ย
เอาไว้ตรงนั้นห้าสิบหกอันนั้นเซรั่ม หก ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า หกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดกับย่าชิ หมุนไปที่
นี่
หกสิบเอ็ด หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้า หกสิบ หกหกสิบเจ็ด หกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบป้าเทบ้าน เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเสือพาไป สิบหก เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดย่าชิ โอ้โหเราเกือบร้อยร้อยกล่องแล้วสิ
ไม่มีข้างใน
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสอง แปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ด
ย่าไปแล้ว
แปดสิบแปดแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าน้องน้ำมนต์
อยู่ข้างในคนหนึ่งนะ
แปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด
แล้วก็จะมี พวกครีมพวก
เก้าสิบเอ็ด
อาหารทะเลแห้ง
เก้าสิบสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าเก้าหนึ่งร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด สี่สี่ร้อย
ดีนะฝนไม่หยุดให้เราพอดีนะ
ใช่แล้ว
เออ
ร้อยเจ็ด
ถ้าฝนตกนี้ไม่ได้เลยฝนไม่ได้
ร้อยแปดร้อยเก้า ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ด
เห็นนับเห็นนับแผ่ว
ร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหก
ตอนแรกเสียงดัง นับไปนับมาแผ่ว
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปด
น้ำมันมันไม่ หมดแล้วน้ำมันเมาหมดแล้
อ้าว
อ้
ว
ร้อยยี่สิบแปดแล้ว
าว
ร้อยยี่สิบแปดแล้วร้อยยี่สิบเก้าสามสิบ ร้อยสามสิบเอ็ดกล่อง
หนึ่งสามหนึ่ง
พี่แอนได้ยินนะไม่ไม่ช่วยงานเพื่อนนะ
อะ
งวดนี้
ไม่เป็นไร
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
เออหนึ่งสามหนึ่ง
โอ้โหหนึ่งสามหนึ่งครับ ซีท่านผู้ชม
โอ้ฝนก็เป็นดินเป็นใจเนาะ
ฝนก็เป็นใจมากเลยท่านผู้ชมอ่ะบนอยู่จุดนั้นก่อนบนอยู่จุดนั้นก่อน
เออ
อีก โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยฮะ
เอาอย่างนี้เราทุกคนไปยืนขอบคุณเอฟซี
มนฮะ ไปยืนไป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 เราเราเรา
ด้วยกันดีกว่าเออขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุน
เอออ่ะเอาหมดเลยต้องมาทางนี้ยืนตรงนี้โอ้
เอามาอยู่ตรงกลาง
มันจะได้นะไหม
จะได้เห็นกล้องด้วยเออ
ไปไปไป
อ่ะ
ฮะ
อ่ะไป
ขอบคุณผู้ใหญ่
เสือ
ยืนตรงนี้
ใจดีเอฟ
ได้ไหมนะ
ซี ทุกคนเลยออเดอร์
สูงสูง เอออ่ะเออโอเคโอเค
นะ
เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คต่อในช่วงบ่าย
อ่ะ
หรือไม่คลิปนี้
มีการทำงาน
อ่ะหนึ่งสองสาม
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่สั่งของ
ขอบคุณที่อุดหนุน
ลุงป้าปลาร้านัวนะคะ
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ดีใจดีที่อุดหนุนครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับน้ำปลาร้าอาหารทะเลครีม
สวัสดีค่ะ
ดูคลิปอย่างน้อย
อาหารเสริม
ห้า
ห้านาท
ขอบคุณ
นาที
ดูให้จบคลิปเลยนะคะ
ี ค่ะ
โอ้มีหลายท่าน
ขอบคุณค่ะ
มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านสั่งน้ำปลาร้าให้
เออ
YouTube
ใคร
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ
ของป้าดาด้วย
้
ใช่เห็น
เออเออ
เห็นชื่อแล้ว เห็นชื่อแบบ
ค่ะ ของมีของ
เออ
แอบเขาแยกไว้แล้ว
ย่าด้วย
โอเค
อืม
ก็ขอบคุณมากๆเลยจ้า
นะมีหลายท่านนะฮะมีหลายท่านนะฮะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับใหม่นะคะ
อ่า
อ่ะทำไมเราไม่ครบแปดล่ะย่า
เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะได้
ไม่ครบเออ
เรายังไม่ครบนะฮะเราก็ต่อไปเรื่อยๆโอ้เมฆดำ
มาอีก
เมฆ
โอ
แล้ว
ดำรึบรึบ
ต้อนนี้เราต้องไปหาผ้าใบ
คุณผู้ชม โอ้
อืม
โอ้ เมฆดำมาอีกแล้ว
นี่ดำ
โอ้โหอยู่นั่นแหละโอ้โหอยู่นั่นแหละ
เพราะว่าตอนนี้เราลงไม่ได้
โอ้โห
ฟ้าฟ้าท้องฟ้ามืด
ไปโอ้โห
โอ้โห
ครึ้ม
โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ดีนะครับเบื้องหลังการทำงานนี่นะโอ้ยนะ
ท้องฟ้า
เออ
แต่ว่าก็ดีนะต้นอันนี้เราจะได้สวยงาม
ต้นอะไร
นี่
คอสมอส
คอสมอสเรา
ย่าลูซี่
ย่าโรซี่ปอเทือง
ปอเทือง ดาวเรือง
ดาวเรืองของเรา
<laughs> สารพัดนะฮะ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันนะ
จ้าพักก่อน
พักกินข้าวเที่ยงก่อน
เติมพลังก่อน
ย่า ย่ากระเป๋ามาด้วยย่า
บอสน้อยไม่พักไม่พักเลยบอสน้อยไม่พัก
เดี๋ยวเราไปไปทำไปลงคลิปก่อน
โอ้ยมันไปได้เลยเราก็สบายใจ
ไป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 ลงคลิป ย่าชิดกล้องมนโอมอยู่ไหนเนี่ย
อยากซื้อคุณอยู่
เอากระเป๋าของหนูมาด้วย
ฮะ
กระเป๋าหนู อยู่ตรงนั้นแหละ น้ำมนต์ไม่ไปเหรอ
น้ำมันไม่ไปมันแค่ปวดมันแรง เอาอยู่ไหนกระเป๋าเจ้าน่ะ เดี๋ยวมันแล้ว
ไม่ได้ไปทำอะไร
ไปลงคลิปเขาว่าน่ะ
อ่ะย่า ย่า
อะไร
ฟังคนที่ฮือไป ย่ามีหมดย่า
ฮะ
ย่ามีหมด
ไม่มีไดป้ายังไม่ให้
อ้าว ดูมีนี่เต็มปึ๊ดปึ๊ด
เอาจะให้หน่อยจ้ะ
นี่ นี่หลังแต่ย่าทำนี่
เออ